เมื่อคืนวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ตามเวลาประเทศไทย Yamaha ได้เปิดตัว All New Yamaha YZF R เซเว่น ครับ หรือว่า อาร์ เจ็ด นั่นเองครับ ที่เป็นการยืมชื่อจากรถแข่งในอดีตนะครับ อย่าง YZF R เซเว่น เนี่ย มาใช้ครับในรถสปอร์ตรุ่นใหม่ของเขา ที่จะมาทำตลาดแทนที่ของ YZF อาร์ ซิก หรือว่า อาร์ หก ที่ยุติการทำตลาดทั่วโลกไปแล้วนะครับ เนื่องด้วยมาตรฐานไอเสียใหม่ Euro ไฟว์ เนี่ยทำให้ Yamaha มองว่าการพัฒนา อาร์ ซิก ต่อเพื่อให้รองรับการขายในมาตรฐานไอเสียใหม่เนี่ยไม่คุ้มค่าอีกต่อไปครับ เอาล่ะ เรามาดูข้อมูลทั้งหมดของรถรุ่นใหม่นี้กันเลยดีกว่าครับ All New Yamaha YZF R เซเว่น นะครับ ถูกวางตัวเป็น Production Bike ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าจะให้เรียกก็คือ สองพันยี่สิบสอง All New Yamaha YZF R เซเว่น นั่นเอง ตัว อาร์ เซเว่น ครับ ยังคงมีความเป็นรถสปอร์ตเหมือนใน Yamaha YZF อาร์ ซิก เนี่ย ทุกประการเลยครับ เหมือนยืม body กันมาเลย แต่ว่าจริงๆแล้วรถคันนี้ไม่ได้มีความเป็นซูเปอร์สปอร์ตหรือว่ารถแข่งในสไตล์สปอร์ตมากเท่าอย่าง อาร์ ซิก นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ยืมแพลตฟอร์มของ Street Bike Naked อย่าง Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเครื่องยนต์ Swing Arm นะครับ ทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยราคาจำหน่ายเนี่ย ถ้าอย่างในของฝั่งประเทศสหรัฐอเมริกาครับ จะมีราคาจำหน่ายของ All New YZF R เซเว่น อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรืออยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาทครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วพอนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วเนี่ย อย่างที่รู้กันว่า Yamaha ประกอบรถในญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับของ Big Bike ฉะนั้นราคาจำหน่ายในไทยเองคงไม่มีทางต่ำกว่า สามแสน หรืออาจจะอยู่ สามแสนสามหมื่น สามแสนห้าหมื่น เนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ด้านดีไซน์ของตัวรถครับจะเห็นได้เลยว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้ว ยืม อาร์ ซิก มาเนี่ยแทบทุกประการเลยครับ แต่แน่นอนว่ามันต้องมีการปรับในหลายๆจุดนะครับ เพื่อให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็ลดต้นทุน อันนี้คือข้อสำคัญเลย ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่หลายคนที่รู้จัก อาร์ เซเว่น เนี่ยจะบอกว่า อาร์ เซเว่น ตัวใหม่เนี่ยมันเป็นแค่การยืมชื่อมาใช้เท่านั้นเอง เหมือนเป็นรถ เจ็ดร้อย ซีซี เท่านั้นเอง ไม่ได้มีความเป็นซูเปอร์สปอร์ตรถแข่งเหมือนใน อาร์ ซิก หรือ อาร์ เซเว่น ดั้งเดิมที่เป็นมานะครับ YZF R เซเว่น นะครับ จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ครับ มาเติมช่องว่างระหว่าง อาร์ สาม และ อาร์ หนึ่ง หรือว่า อาร์ ทรี และ อาร์ วัน นั่นเอง ผมขอใช้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อความเข้าใจง่ายๆเนาะ โดยการใช้แพลตฟอร์มของ เอ็ม ที มาเป็นพื้นฐานของ อาร์ เซเว่น นั้นครับ ทำให้ทาง Yamaha เนี่ยสามารถที่จะควบคุมต้นทุนในการผลิตรถคันนี้ให้มีราคาที่ถูกลงได้ แต่ทาง Yamaha บอกว่ารถคันนี้ครับจะยังคงสมรรถนะ ที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในสนามแข่ง และแน่นอนว่าเหมาะสำหรับการขับขี่บนท้องถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยที่สำคัญเลยคือรถคันนี้จะยังคงดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตเร้าใจเหมือนเดิม Yamaha เคลมว่าในด้านของมิติตัวรถเนี่ยด้านแคบเนี่ยแคบกว่า อาร์ สิบห้า แคบกว่า อาร์ สาม อีกด้วยซ้ำนะครับ ดีไซน์ของตัวรถครับแน่นอนว่าคงอัตลักษณ์ของความเป็นตระกูล R Series เอาไว้ แล้วก็ยังคงรูปลักษณ์ที่เหมือนกับใน อาร์ ซิก เนี่ยอยู่หลายประการเลยทีเดียวครับ แต่มีการปรับนะครับในด้านของช่อง ram air ด้านหน้านะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นช่องในการรับอากาศ intake เข้าไปสู่เครื่องยนต์ใช่ไหมครับ ตอนนี้ครับ Yamaha เอามาเป็นตำแหน่งในการวางไฟ Mono แอล อี ดี ครับ หรือว่าไฟ แอล อี ดี แบบ tube ของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ช่องตรงกลางแทนครับ อาจจะขัดหูขัดตาไปสักหน่อยนะ ดูตลกตลกดี ประกบด้วยครับด้านข้างสองข้างเนี่ยจะไม่ใช่ไฟหน้า แต่เป็นไฟ ดี อาร์ แอล หรือว่าไฟ Daytime Running Light นั่นเองครับ ด้านจอแสดงผลในรถคันนี้ไม่ได้ให้จอสี ที เอฟ ที มาครับ อย่างที่บอกครับว่ารถคันนี้รถ Cross ทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นฝันไว้เถอะครับว่าจะได้จอสีสี ที เอฟ ที มา ได้จอ แอล ซี ดี แบบนี้จริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ดูง่ายใช้งานง่ายดีเหมือนกันครับ ด้านแฮนด์ที่ติดตั้งครับจะเป็นแฮนด์สปอร์ตแบบ Clip On ด้านขุมกำลังสมรรถนะของเขาก็ดีกว่าครับ บอกไปแล้วว่าคือเครื่องยนต์ของ เอ็ม ที Series ครับ หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี สอง สูบเรียง ซี พี ทู หรือว่า Cross Plane ทู นะครับ ตัวนี้จะให้พละกำลังอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แรงม้าในหน่วยของ เอช พี ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ หกสิบหกจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที มีระบบ Assist Slipper Clutch ครับ ติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ Yamaha เคลมนะครับ ผมว่า Friction หรือว่าการเสียดสีนะครับผมแรงดึงของตัวรถเนี่ยในการเตะเกียร์ลงเนี่ยจะน้อยลงมากๆเลยทีเดียวครับ ในการติดตั้ง Assist Slipper Clutch มาให้ใน อาร์ เซเว่น มีออปชันที่เป็น Quick Shifter สำหรับใครที่อยากได้ feeling แบบเตะปั้งเตะปั้งเนี่ยมีเลือกมาให้เป็นออปชันเสริมในต่างประเทศนะครับ ด้านเครื่องยนต์ครับจะมีการปรับเปลี่ยนลูกสูบอันนี้เป็นอลูมิเนียม forged นะครับ เฟรมเป็นเฟรมแบบท่อเหล็ก swing arm ของเขาเนี่ยจะยึดกับด้านท้ายของเครื่องยนต์ตามสไตล์รถสปอร์ตเลยทำให้ตัวรถเนี่ยมีเรื่องของฐานล้อนะครับให้รถเนี่ยมี balance ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ระบบการสะเทือนที่ให้มาใน YZF-R7 คันนี้ครับเป็นระบบการสะเทือนของ Kayaba ครับหรือว่าโช้คอัพหัวกลับ Upside Down ของ เค วาย บี ตัวนี้ครับจะปรับค่าได้ละเอียดเลยถูกใจสายสปอร์ตแน่นอนครับและระบบการสะเทือนของ เค วาย บี ชุดนี้ครับยังเป็นโช้คแบบ Separate Function Fork ครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นด้านที่รับ Compression ครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นด้านที่ทำหน้าที่ในการ Rebound ครับข้อดีของมันคือจะมีการทำงานเนี่ยที่ปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนได้ดีเยี่ยมมากกว่าโช้คอัพแบบปกติมากนั่นเองครับส่วนด้านหลังครับจะเป็นโช้คหลังเดี่ยวที่วางนอนนะครับตัวนี้จะปรับค่า Spring Preload และ Rebound ได้ครับจุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักของรถคันนี้ครับไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแบบหน้าหลังเป๊ะๆนะจะเป็นด้านหน้า ห้าสิบเอ็ด ส่วนด้านหลังจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ก็ใกล้เคียง ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็น การวางน้ำหนักด้านหน้าด้านหลังที่ perfect สำหรับรถที่หลายๆคนเนี่ยต้องการเลยทีเดียวครับ ระบบเบรกครับที่ให้มาในสปอร์ตคันนี้เป็น Radial Mount ปั๊มเบรกจาก Brembo นะครับคาลิเปอร์สี่ลูกสูบ ด้านหน้าครับเป็นดิสเบรกคู่ ขนาดจานเนี่ย สองร้อยเก้าสิบแปดมิลลิเมตรแหมอาจจะผิดหวังกันเล็กน้อยนะครับ จานเดี่ยวด้านหลังครับ สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ ถังน้ำมันในรถคันนี้เป็นถังน้ำมันขนาด สิบสาม ลิตรครับ น้ำหนักตัวรถจะมากกว่า Naked อย่าง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด อยู่ที่ สามจุดหก กิโลกรัมเท่านั้นครับ โดย Yamaha YZF R เซเว่น หรือว่า อาร์ เจ็ด เนี่ยจะมีน้ำหนักรวมของเหลวพร้อมขี่ทั้งหมดแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัมด้วยกันครับ ด้านราคาจำหน่ายของ สองพันยี่สิบสอง All New Yamaha YZF R เซเว่น ในฝั่งตะวันตกครับ จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐครับ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาทครับ แน่นอนว่าจะไม่ใช่ราคาขายจริงๆในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ เป็นการแปลงค่าเงินโดยตรงเนาะ รถของ Yamaha Big Bike ทั้งหมดครับใน Rider Club เนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมด ราคาเนี่ยบวกไปได้เลยครับ ยังไงทะลุ สามแสน แน่นอน แต่จะไปแตะถึงระดับ สามแสนห้าหมื่น บาทไหมเนี่ยก็คงต้องมารอลุ้นกันนะครับสำหรับราคาของรถคันนี้ ในตลาดมีสี่สูบ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อยู่ สามแสน ต้นๆนะครับ ถ้าจะวางมาแพงกว่าประมาณนึงเนี่ยผมว่าได้นะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคือสี่สูบ Honda เขาประกอบในประเทศไทย อาร์ ซิก ประกอบในญี่ปุ่น แล้วก็ในเรื่องของสไตล์ของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ามีความเป็นสปอร์ตนะครับ ถึงจะไม่ใช่ซูเปอร์สปอร์ตแท้ แต่ก็มีความเป็นสปอร์ตอยู่มาก เท่อยู่มาก และแน่นอนว่าสำหรับผมเท่กว่า ซี บี อาร์ แน่นอน แต่สำหรับคุณผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ อันนี้มันอยู่ที่ว่าใครชอบสไตล์ไหนเนาะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบนะครับระหว่าง อาร์ เซเว่น หรือว่า อาร์ เจ็ด กับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ในต่างประเทศแล้วเนี่ย ตัว อาร์ เซเว่น ครับจะแพงกว่า เอ็ม ที อยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น บาทครับ หรือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ เนื่องจากรถคันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนแค่แฟริ่ง มีการปรับในรายละเอียดหลายๆจุดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างที่เรารู้กันว่ารถสปอร์ตเนี่ย พอ Yamaha เขาขึ้นชื่อเรื่องการทำรถสปอร์ตให้ถึงอยู่แล้วเนี่ย ต่อให้เป็นเครื่องสองสูบใน อาร์ เซเว่น แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า Yamaha ก็คงต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ให้เครื่องสองสูบของเขาเนี่ย ตอบรับการขับขี่ในแบบสปอร์ตเร้าใจได้มันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนเมื่อไหร่จะเปิดตัวในไทยปลายปีนี้หรือเปล่า หรือจะไวกว่านั้นเนี่ยคงต้องมารอติดตามกันดูครับ สถานการณ์โควิดในบ้านเรายังคงรุนแรงอยู่ ไม่รู้ว่า Yamaha จะใจถึงพอที่จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ มาท่ามกลางสถานการณ์ที่ยอดขายลดลงนะครับ ทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์เนี่ยหลังจากระลอกสามมาเนี่ยโอ้โหซบเซากันน่าดูครับ คอมเมนต์ความคิดเห็นคุณเอาไว้ได้ที่ด้านล่างว่าราคาของเขาทะลุไหม สามแสนห้าหมื่น หรือไม่ถึงสู้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ในตลาดสปอร์ตสำหรับการใช้งานบนท้องถนนมากกว่าเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ